ลุ้นทั้งตำบลจริงไม่จริงภารโรงถูกหวย 18 ล้านยังหายตัวตำรวจระบุยังไม่มาลงบันทึกประจำวันโดยผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่ศูนย์เด็กบ้านเนินสำราญภายในวัดศรีวโนภาสสถิตพรตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะหลังจากมีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วทั้งตำบลสร้างความตื่นเต้นและลุ้นระทึกเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะเนื่องจากมีข่าวว่าภารโรงของศูนย์เด็กเล็กสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแกลงถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 3 ใบรวมเป็นเงิน 18 ล้านบาทค่ะซึ่งหลังจากถูกหวยแล้วเนี่ยยังใช้ชีวิตปกติอยู่ในห้องพักที่ศูนย์เด็กเล็กไม่ได้เก็บตัวเงียบนะคะแล้วก็ยังขับขี่รถจักรยานยนต์คันเก่าๆมาทำหน้าที่เป็นภารโรงออกไปตัดหญ้าทำความสะอาดตามที่ได้รับมอบหมายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะเรื่องดังกล่าวนะคะได้แพร่สะพัดออกไปทำให้ชาวบ้านเนี่ยต่างสงสัยว่าภารโรงคนดังกล่าวนั้นถูกหวยจริงหรือไม่หรือจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือโดยผู้สื่อข่าวนะคะได้พบกับผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็กค่ะท่านก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าได้รับข่าวว่าภารโรงท่านนี้เนี่ยถูกหวยจริงแต่ก็ยังไม่เห็นสลากลอตเตอรี่ที่ถูกนะคะยอมรับว่าวันนี้ภารโรงได้ขอลาหยุด1วันแต่ได้แจ้งว่าไปขึ้นหวยที่กรุงเทพแต่ก็ไม่ทราบว่าไปรถอะไรกับใครผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็กนะคะยังบอกด้วยว่าหากถูกจริงอย่างที่เป็นข่าวลือเนี่ยพวกคุณครูทั้งหมดขอแสดงความดีใจด้วยเพราะว่าภารโรงท่านดังกล่าวนั้นตั้งใจทำงานและไม่ได้อยู่ที่บ้านมาอาศัยอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ตลอดระยะเวลานับปีที่มาทำงานนะคะก็ทำงานดีมาโดยตลอดนะคะคุณครูทุกคนกำลังลุ้นว่าภารโรงท่านนี้เนี่ยจะถูกหวยตามที่ข่าวลือหรือไม่นะคะโดยที่ครูทุกคนยังไม่เห็นสลากลอตเตอรี่ของภารโรงค่ะแต่เห็นว่าวันที่หวยออกเนี่ยภารโรงได้โพสต์ไว้ใน Facebook ของตนเองก่อนจะลบออกไปในเวลาต่อมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศที่โรงเรียนศูนย์เด็กเล็กนั้นเป็นไปอย่างคึกคักทั้งครูและเด็กๆต่างเฝ้ารอการกลับมาของภารโรงด้วยความตื่นเต้นดีใจค่ะซึ่งภารโรงท่านดังกล่าวนะคะท่านได้โพสต์ Facebook ครั้งสุดท้ายว่าเยอะก่อนที่จะไม่ได้โพสต์อะไรอีกเลยเพื่อนเพื่อนครูยังเปิดเผยด้วยนะคะว่าภารโรงเนี่ยได้บอกตั้งแต่วันหวยออกแล้วว่าได้ไปนั่งริมทะเลชายหาดสวนสนบ้านเพค่ะแล้วก็มีชายคนหนึ่งนะคะขับรถจักรยานยนต์มาขายหวยให้ขายแบบคะยั้นคะยอด้วยนะคะภารโรงท่านสงสารก็เลยช่วยซื้อไว้ค่ะต่อมานะคะผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังสถานีตำรวจภูธรเพ ท้องที่เกิดเหตุค่ะทราบว่าหลังจากวันที่1ที่ผ่านมาหลังหวยออกนะคะก็ไม่มีการมาแจ้งความเรื่องมีคนถูกหวยแต่อย่างใดมีแต่หญิงรายหนึ่งมาแจ้งความว่าลอตเตอรี่เลขท้าย2ตัวที่ถูกรางวัลเนี่ยหายไป2ใบเท่านั้นโดยขณะนี้ยังเอาใจลุ้นกันว่าภารโรงท่านดังกล่าวนั้นจะดวงเฮงกลับมาที่โรงเรียนสร้างความดีอกดีใจให้กับโรงเรียนหรือไม่อย่างไรหรือเป็นแค่ข่าวลือโดยขณะนี้นะคะทางโรงเรียนได้ติดต่อโทรศัพท์ไปแต่ว่าปลายสายยังไม่รับค่ะชาวบ้านรายหนึ่งบอกว่าภารโรงท่านดังกล่าวนั้นเป็นคนในพื้นที่เป็นคนบ้านท่าเรือแกลงแต่ไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวเองและเมื่อวานนี้ก็ยังพบเห็นด้วยว่าภารโรงท่านนี้เนี่ยยังตัดหญ้าอยู่ที่โรงเรียนเด็กเล็กตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
นะฮะ
อ๋อวันนี้ลาไปขึ้นเงิน
เขาบอกว่าเขาไปขึ้นเงิน
แต่คือว่าก็ลาด้วยวาจาเพราะว่าเห็นเพราะว่ามีข่าวว่าถูกไง
ดีใจด้วยไหมฮะถ้าเขาถูก
ก็ดีใจด้วยค่ะ ก็แสดงความยินดีกับเขาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อครับและในโรงเรียนอะไรนี้เขาเซอร์ไพรส์กันไหมฮะ
ก็ทุกคนก็เซอร์ไพรส์หมดนะคะเพราะว่าเพิ่งรู้ข่าวก็คือรู้จากปากต่อปาก
แต่ทุกคนตอนนี้รอไหมฮะว่าเขากลับมา
ก็ รอ
และเขาพูดไหมว่าถ้าเขาถูกหวยแล้วก็จะเอาเงินไปทำอะไรยังไงเขาพูดกับใครไหม
ก็เขาก็มีโครงการของเขาที่วางแผนไว้อะค่ะเพราะว่าเขายังขาดเรื่องที่อยู่อาศัยก็คงจะต้องหาที่อยู่อาศัยก่อนอันดับแรก
อืม อืม
แล้วคุณครูนี่เป็น หัวหน้า
เป็นหัวหน้างานเขา
งานทั้งหมดก็คือเป็น
เป็น
หัวหน้าศูนย์
หัวหน้าศูนย์ที่อยู่ที่เนี่ยค่ะ
เขาซื้อที่ไอ้นั่นแหละอะไรนะทะเลอ่ะ ค่ะเขาก็บอกว่าซื้อที่ทะเลมันเหลือ3 ใบสุดท้ายก็เลยเอาไว้แต่ยังไม่เห็นเลขแต่พอหวยออกเขาก็เอามาดูอ้าวแล้วก็เหมือนเขาโพสต์ลงไปในเฟซแป๊บนึง
แล้วเขาบอกเขาไหมว่าเขาไปแจ้งความแล้ว
ที่ หนูถามเขาเมื่อวานเขาบอกว่าเขาไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วแล้วเขาก็สลักชื่อไว้ในลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว
ถ้าเขาถูกนี่เราแสดงความดีใจไหมฮะ
โอ้ก็ดีใจกับเขาด้วยแหละค่ะเพราะว่าเขา ไม่มีอะไร
อยู่ที่นี่ก็ทำงานดีไหมฮะ
ก็ดีขึ้นค่ะ
ครับครับ
สมนึกกรมพักผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดระยองภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน